มาตามคำขอค่ะพี่น้องคะสำหรับวิดีโอนี้เนาะค่ะน้องพิมมี่กสิมารีวิวจังหวัดนครพนมค่ะ จังหวัดบ้านเกิดของน้องพิมมี่ศรีอีสานค่ะ จังหวัดนครพนมเนาะค่ะกะมีทั้งหมด สิบสอง อำเภอค่ะพี่น้องคะไล่ไปตั้งแต่อำเภอนาทม นาหว้าศรีสงคราม วังยาง ป่าปาก และกะธาตุพนม อำเภอเมืองนำจ้า จังหวัดนครพนมเนาะค่ะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อนเกิดขึ้นค่ะพี่น้องคะวิวบรรยากาศนะคะสองฝั่งแม่น้ำโขงเนาะค่ะ ติดกันกับฝั่งลาวเนาะค่ะพี่น้องคะสิ่งแรกที่เราเข้าไปเห็นนั่นเลยก็คือพญาศรีสัตนคราชค่ะพี่น้องคะเป็นปู่พญานาคที่ประจำริมแม่น้ำโขงของเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วเนาะค่ะก็มีพระธาตุประจำวันเกิดค่ะพี่น้องคะที่อยู่ทุกอำเภอเลยเนาะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดวันใดเนาะค่ะก็มาที่จังหวัดนครพนมนะคะก็มีครบทุกวันเลยจ้ะพี่น้องคะถือว่าเป็นสิริมงคลให้เจ้าของนำเนาะจ้าสำหรับตัวน้องพิมมี่เนาะค่ะก็ได้มีโอกาสค่ะพี่น้องค่ะไปรำถวายพระธาตุพนมเนาะค่ะเพราะว่าน้องพิมมี่ก็เคยได้เว้าได้กล่าวได้ขอนะคะให้ชีวิตของน้องพิมมี่นะคะมีความสุขความเจริญจ้ะพี่น้องค่ะพอเรามีโอกาสเนาะค่ะเราก็กลับไปกราบไหว้บูชาเนาะค่ะตอบแทนพระคุณของเพิ่นเนาะจ้าถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราจ้า จังหวัดนครพนมนะคะขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่ผู้คนอาศัยอยู่แล้วมีความสุขค่ะพี่น้องคะเนื่องจากว่าการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็บรรยากาศรอบข้างเนาะจ้ะพี่น้องคะที่อยู่ริมแม่น้ำสองฝั่งโขงนะคะพี่น้องคะก็ถือว่าเป็นอากาศที่ดีอากาศบริสุทธิ์กะผู้คนก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขจ้า แวะไหว้พระธาตุประจำวันเกิดแล้วเนาะค่ะก็มาไหว้ปู่พญานาคจ้ะพี่น้องคะต่อด้วยที่พระธาตุพนมเนาะค่ะแล้วหลังจากนั้นจ้ะพี่น้องคะวิวสวยๆยามแลงเนาะค่ะมา Dinner หรือว่าทานอาหารเย็นนะคะพี่น้องคะอยู่ที่ล่องเรือแม่น้ำโขงของเรานั่นเองจ้ะพี่น้องคะได้บรรยากาศหลายเด้อจ้าพี่น้องนะคะซึ่งราคาก็ถือว่าเป็นกันเองนะคะบ่แพงหลายจ้ะพี่น้องคะเป็นบรรยากาศนะคะนั่งล่องเรือแล้วก็มีทานอาหารเย็นนะคะแสงสีเสียงเพลงบรรเลงนะคะพี่น้องคะก็ลองมาท่องเที่ยวกันเบิ่งเด้อจ้ารีวิวจังหวัดนครพนมนะคะก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะสำหรับวิดีโอหน้าจ้าสิพาพี่น้องลงไปเที่ยวทะเลจังหวัดชลบุรีเด้อจ้าฝากกดติดตามไว้นำแหน่เด้อจ้า